บ่าวทีสวัสดีพี่น้องอีกคือเก่านะผมเนาะมาเจอกับผมอีกแล้วกับแนวทางรัฐบาลไทยนะพี่สมาชิกนะครับเนาะประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 66 นะพี่สมาชิกนะครับก่อนอื่นบ่าวทีขอสวัสดีพี่น้อง FC ครับประจำนะขอสวัสดีนะครับพี่น้องผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทางรัฐบาลไทยนะพี่สมาชิกนะครับเนาะขออภัยที่มาช้านะพี่สมาชิกเพราะว่ามันติดเสาร์อาทิตย์นะพี่สมาชิกนะเนาะแต่กลับมาคือเก่านะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยผมนะพี่สมาชิกนะครับเนาะก็ตามกันต่อเด้อกับแนวทางผมนะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับก่อนที่จะไปชมแนวทางมาอ่านคำเตือนกันนิดหนึ่งนะครับพี่สมาชิกช่วงนี้ก็มีคำเตือนให้เนาะนะครับ ก่อนที่จะเข้า <laughs> ชมคลิปนะครับทางช่องเป็นเพียงการสื่อกลางการนำเสนอนะครับสูตรคำนวณตัวเลขเนาะประกอบการพิจารณาสำหรับ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะพี่สมาชิกงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคมเด้อนะครับเนาะไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งนะครับผมเนาะก็ทำตามสูตรตามแนวทางเด้อพี่สมาชิกนะเนาะ เด็กต่ำกว่า 18 ปีนะผู้ปกครองควรพิจารณาอย่างใกล้ชิดในการรับชมนะครับไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดเด้อสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับเนาะช่วยรัฐเสริมรัฐนะครับนานนะครับเนาะนะครับก็จะประมาณนั้นนะพี่สมาชิกมาดูผลรอบของวันที่ 16 กันก่อนนะพี่สมาชิกว่าเป็นอย่างไรสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยผมนะพี่สมาชิกนะครับเนาะก็ทำเต็มที่แล้วนะสำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะนะครับ อันนี้คือผล รัฐบาลไทยวันที่ 16 ที่ผ่านมานะพี่สมาชิกนะครับเนาะผมให้9 กับ 6 นะพี่สมาชิกผมให้ 9 กับ6เนาะที่ 16 นะครับซึ่งรัฐบาลไทยนะพี่สมาชิกนะครับนะ3ตัว 872 แล้วก็ 30 ล่าง 30 นะครับนะบน 872 นะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับผมให้ 9 กับ 6 นะพี่สมาชิกนะครับแนวทาง หลุดไปนะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับ อันนี้ก็ไม่มีนะพี่สมาชิกนะครับเนาะ72ผมให้ 61 62 นะพี่สมาชิกนะผมให้ 62มา 72 ในตัวเดิมนะพี่สมาชิกนะเนาะงวดก่อนก็ มานะครับ272หามมางวดก่อนงวดนี้ก็มา 72 อีกไม่คิดว่าจะมาตัวเดิมนะพี่สมาชิกสลับรัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมาเนาะแต่ข้างล่างมา 30 นะครับอ่ะนะครับอันนี้คือสายด่วนผมนะพี่สมาชิกนะครับในทางหลุดไปเนาะอันนี้สายด่วนผมนะพี่ผมส่งในบ้านเนาะ962นะพี่สมาชิกรัฐบาลไทยออก 872 ผมให้ 962 นะครับพี่สมาชิกโอ้โหนะครับ ดูไกลๆก็ยังอยู่ นะครับหยุดไปอย่างละแต้มเนาะนะครับอันนี้เป็น 9 อันนี้เป็น 7 เนี่ยนะพี่สมาชิกนะครับก็จะ872 อันนี้ผมให้ 962สำหรับเม็ดเดียวนะอันนี้คือเม็ดเดียวสายด่วนผมนะอันนี้คือเม็ดเดียวนะผมเขียนผิดนะพี่สมาชิกนะครับเนาะสำหรับเม็ดเดียวก็ตามกันต่อเด้อสำหรับรัฐบาลไทยเดี๋ยวใกล้ๆวันเดี๋ยวผมจะส่งเม็ดเดียวในบ้านนะพี่สมาชิกสำหรับเม็ดเดียวผมส่งในบ้านนะครับขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับเนาะสำหรับใครที่จะรับเม็ดเดียวใกล้ๆวันนะครับไปรับในบ้านนะพี่สมาชิกนะครับเนาะอ่ะ ก็ตามกันต่อนะพี่สมาชิกสำหรับ รัฐบาลไทยผมงวดนี้เนาะนะครับก็ทำเต็มที่ทุกครั้งนะครับสำหรับแนวทางผมนะครับชอบก็แคปไว้จดไว้ถ้าไม่ชอบก็ให้ชมเป็นแนวทางเด้อพี่สมาชิกเพราะว่าแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับเนาะนะครับขอลงรายละเอียดตัวเลขกันไปเลยเนาะ แนวทางรัฐบาลไทยนะพี่สมาชิกนะครับ แนวทาง รัฐบาลไทยเด้อพี่สมาชิก วันที่ 1/7/66 เนาะนะครับ เดือนใหม่เลยนะยังไงเดือนนี้ขอให้เดินดีเด้อสำหรับในทางสูตรผมขอให้เดินดีนะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับ งวดที่ผ่านมานี้ไม่มานะครับงวดนี้ต้องลงเด้อพี่สมาชิกนะเนาะอันนี้เป็นสูตรเป็นแนวทางนะชอบก็แคปไว้จดไว้เนาะถ้าไม่ชอบก็ให้ชมเป็นแนวทางเด้อพี่สมาชิกนะครับ นะมาดูในตัวเด่นเลยเด้อพี่สมาชิกนะเนาะ เด่นวันนี้ผมให้นะพี่สมาชิก6 2นะครับ6กับ2เด้อพี่สมาชิกนะครับเนาะ นะครับชอบก็แค่ไว้จดไว้เด้อพี่สมาชิก6กับ2นะงวดนี้ นี่เลยนะครับเนาะนะครับ หรือจะมา9หรือจะกลับหัวมาอันนี้ไม่แน่ใจไม่รู้นะพี่สมาชิกต้องมาดูกันว่าเป็นอย่างไรนะครับเนาะตามในสูตรให้6กับ2เนาะนะครับ แล้ว2ตัวเด่นเด่น2ตัวเด้อพี่สมาชิกนะครับ2ตัวเด่นนะ2ตัวเด่นเด่น2ตัวซึ่งนะครับ วันที่ประกาศผลรัฐบาลไทยงวดนี้นะพี่สมาชิกตรงกับวันเสาร์ด้วยพี่สมาชิกนะเนาะ2ตัวเด่นนะครับ6 3นะ6 4นะครับแล้วก็6 5นะครับแล้วก็2 9นะครับ2 0นะแล้วก็2 8นะนี่เลยนะครับนะสลับในตัวเด่นเด้อพี่สมาชิกนะครับเนาะสลับใน ชุดจับคู่เด่น2ตัวผมเนาะนะครับให้6ชุดคือเก่าเด้อพี่สมาชิกนะครับเนาะ ยังไงวันนี้ขอให้มานะพี่สมาชิกนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็ นำไปเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะพี่สมาชิกนะครับเนาะลองดูเด้อพี่สมาชิกนะครับอ่ะนะครับในตัวเน้นนะพี่สมาชิกนะตัวเน้นนะผมขอเน้นที่ตัวนี้เลยกันนะพี่สมาชิกนะครับเนาะ อ่ะ 6446เด้อพี่สมาชิกนะครับเนาะแล้วก็2882นะครับนี่เลยนะพี่สมาชิกนะครับ อย่าลืมกลับด้วยนะบางครั้งนะพี่สมาชิกถ้าเกิดเป็นเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลก็นะ6446 2882อะไรประมาณนี้นะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับอ่ะก็แค่ไว้นะครับถ้าชื่นชอบก็แค่ไว้จดไว้เด้อพี่สมาชิกนะครับเนาะ แล้วก็ตามด้วย3ตัวเด่นเด้อนะครับ3ตัวเด่นเด้อพี่สมาชิก3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะครับเนาะ 3 6 4นะแล้วก็9 2 0นะพี่สมาชิกแล้วก็4 6 5นานนี่เลยนะพี่สมาชิกชื่นชอบหรือเปล่านะชุด3ตัวเนาะนะครับ ยังไงขอให้มานะครับเนาะ3ตัวเรานี่แหละนะพี่สมาชิกนะเนาะ ยังเฉียดไปเฉียดมาอยู่ช่วงนี้สลากรัฐบาลไทยผมนะครับทั้งเม็ดเดียวด้วยเม็ดเดียวโอ้ขออภัยครับ เม็ดเดียวก็เฉียดไปเฉียดมานะครับดูจะ2เส้นเลย <laughs> นะขออภัยเขียนขีดผิดไปนิดหนึ่งนะพี่สมาชิกนะครับเนาะไม่เป็นไรขอให้ตัวเลขเรา มาแล้วกันสำหรับงวดนี้เนาะพี่สมาชิกขีดปากกาสีแดงไว้ก่อนเด้อไว้สรุปผลเนาะนะครับ นี่เลยเนาะนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนกำลังวันให้ด้วยนะพี่สมาชิกนะครับเดี๋ยวผมเขียนกำลังวันให้ด้วยดีกว่านะสำหรับกำลังวันวันเสาร์เด้อนะครับปกติจะเขียนเฉพาะกำลังวันวันจันทร์พุธศุกร์เนาะอันนี้กำลังวันวันเสาร์นะที่ผมใช้นะดูดิว่าจะมาหรือเปล่านะพี่สมาชิกนะครับอันนี้ครั้งแรกนะที่เขียนให้ในรัฐบาลไทยนะครับกำลังวันที่ผมใช้นะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เด่นกำลังวันเสาร์เด้อพี่สมาชิก แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เด่นวันเสาร์เนาะ เพราะเขาออกวันเสาร์ด้วยพี่สมาชิกนะเขาประกาศผลวันเสาร์นะรัฐบาลไทยนะครับ นี่นะครับกำลังวันผมด้วยพี่สมาชิก1 5 8นะพี่สมาชิก158นะครับเนาะดูดิว่าจะกำลังวันจะมาหรือเปล่าสลับวันเสาร์นะอันนี้คือกำลังวันไม่เกี่ยวกับในทางสูตรนะพี่สมาชิกนะเนาะก็ดูแล้วกันนะครับเนาะ <coughs> นะครับอ่ะ เดี๋ยวผมย้อนให้อีกรอบหนึ่งนะครับสลับแนวทางรัฐบาลไทยเด้อพี่สมาชิกนะครับประจำวันที่1กรกฎาคม66นะพี่สมาชิกนะครับเนาะเด่น6กับ2นะพี่สมาชิก6กับ2นะครับชื่นชอบแค่ไว้จดไว้เนาะ2ตัวเด่นก็มี63 64 65แล้วก็29 20 28เด้อพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับ กำลังวันมี8นะครับเนาะ65ก็มีนะพี่สมาชิก5เนาะแต่ว่า15ไม่มีนะครับพี่สมาชิกอ่ะนะครับ เด่น64กับ28นะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับชอบก็แค่ไว้จดไว้3ตัวเด่นก็มี3 6 4แล้วก็9 2 0แล้วก็6 4ไอ4 6 5นะครับเนาะยังไงวันนี้ขอให้มานะครับพี่สมาชิกนะครับใครจะนำไป สนับสนุนรัฐบาลไทยก็ไอ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยก็ตามนี้นะพี่สมาชิกชื่นชอบกันหรือเปล่านะครับถ้าชอบก็แค่ไว้จดไว้ถ้าไม่ชอบก็ให้ชมเป็นแนวทางไปสลับแนวทางรัฐบาลไทยผมเนาะ สำหรับวันนี้มาช้าไปนิดหนึ่งครับสรุปผลทันหรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจนะครับถ้ายังไงเดี๋ยวจะ พูดในหน้าไลฟ์อีกทีหนึ่งเวลาไลฟ์สดให้เราพัฒนาเนาะนะครับสำหรับรัฐบาลไทยเนาะยังไงขอให้มา2ตัว3ตัวไปเลยเนาะพี่สมาชิกวันนี้จะได้ปังๆกันไปนะครับผมเนาะสำหรับใครที่จะรับชุดเม็ดเดียวรัฐบาลไทยเดี๋ยวใกล้ๆวันเดี๋ยวผมจะลงในบ้านให้เนาะเดี๋ยวผมจะแจ้งเตือนนะครับเนาะสำหรับใครที่จะเข้าไปรับเม็ดเดียวรัฐบาลไทยเนาะนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้บ่าวทีขอบคุณผู้การติดตามจากพี่สมาชิกนะครับก็ทำเต็มที่ในทางไหนเดินดีเดินต่อในทางไหนเดินไม่ดีก็ปรับแต่งแก้ไขสำหรับแนวทางผมนะทุกๆแนวทางนะพี่สมาชิกขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกๆกำลังใจและก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆนะครับที่มีส่วนร่วมกับทีมมาโดยตลอดนะพี่สมาชิกนะครับเนาะนะครับเดี๋ยวมาลุ้นปังกันในทางรัฐบาลไทยนะพี่สมาชิกดีโค้งสุดท้ายถ้าว่ากันอีกรอบหนึ่งเนาะอ่ะไว้เจอกับผมคลิปต่อไปเฮงๆรวยๆปังๆขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีนะครับผม